ลมหนาวมาแล้วนะคะและหลายคนนะคะก็ถือว่าเตรียมแผนสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวค่ะเพราะว่าภาครัฐก็ใจดีนะคะเพิ่มวันหยุดชดเชยในช่วงปีใหม่ให้ด้วยวันนี้ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอก็เลยรวบรวม ห้า อันดับสถานที่ท่องเที่ยวรับลมหนาวยอดนิยมมาฝากกันค่ะ อันดับหนึ่งของสถานที่รับลมหนาวยอดฮิตตลอดกาลคงต้องยกให้อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เพราะคำว่าสูงสุดแดนสยามทำให้เป็นสถานที่ที่หลายคนอยากไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่สุดยอดจริงๆอีกทั้งเสน่ห์สำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาเยือนดอยอินทนนท์ครั้งแล้วครั้งเล่าก็คือความสวยงามทางธรรมชาติที่หลากหลายทั้งป่าดิบป่าสนป่าเบญจพรรณรวมถึงสีสันของดอกไม้นานาพันธุ์สัตว์ป่าหลากชนิดโดยเฉพาะนกพันธุ์หายากที่สำคัญในช่วงฤดูหนาวจะมีหมอกปกคลุมดอยเกือบทั้งวันและหนาวนี้ก็เริ่มเห็นน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้งเกาะอยู่ตามต้นไม้ใบหญ้ากันแล้ว อันดับสองอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยถือเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวขาลุยทั้งหลายที่ตั้งเป้าหมายว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปให้ได้เพราะผู้หวังจะพิชิตภูกระดึงต้องเดินและปีนเขาเป็นระยะทางราวเก้ากิโลเมตรซึ่งนับว่าเหนื่อยและท้าทายไม่น้อยเลยทีเดียวแต่รับรองว่าเมื่อขึ้นไปจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งและภูกระดึงมีสภาพธรรมชาติที่สมบูรณ์ประกอบด้วยระบบนิเวศและภูมิประเทศที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทุ่งหญ้าป่าสนเขาป่าดงดิบน้ำตกและหน้าผาชมทิวทัศน์รวมไปถึงไฮไลท์ใบเมเปิ้ลสีแดงที่ออกมาอวดโฉมรับลมหนาวสวยคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆ อันดับสามภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายเป็นเทือกเขาที่ขึ้นชื่อว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมาได้เก๋ไก๋สุดๆเพราะยอดภูชี้ฟ้าที่เป็นหน้าผามีปลายยอดแหลมชี้เข้าไปยังฝั่งประเทศลาวอันเป็นจุดชมทะเลหมอกในตอนเช้าที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดนอกจากนี้บริเวณไหล่เขาของภูชี้ฟ้ายังเป็นทุ่งหญ้าที่มีดอกไม้สวยงามนานาชนิดสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากซึมซับบรรยากาศเมืองเหนือแท้ๆภูชี้ฟ้าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดเพราะชาวเขาที่นั่นจะแต่งตัวแบบม้งรวมทั้งยังมีการโยนลูกช่วงหรือลูกหินระหว่างหนุ่มๆสาวๆกันด้วย อันดับสี่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังจังหวัดเชียงใหม่ที่มีลักษณะเป็นเทือกเขาและภูเขาสูงสลับซับซ้อนสถานที่เที่ยวยอดนิยมในอุทยานแห่งชาตินี้ได้แก่ดอยกิ่วลมที่ได้ชื่อว่าเป็นทะเลหมอกที่งดงามอันดับต้นๆของไทยสามารถมองเห็นดอยเชียงดาวรวมทั้งรอชมพระอาทิตย์ขึ้นในช่วงเช้าตรู่และถ้าไปในช่วงปลายฤดูหนาวดอกไม้จะกำลังบานเพิ่มความสดชื่นสวยงามเข้าไปอีก อันดับ ห้า ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากเป็นพิเศษในช่วงฤดูหนาว เพราะเป็นช่วงที่ดอกไม้เมืองหนาวกำลังแข่งขันออกดอกมาให้เราได้ชมกันมากมายหลายสายพันธุ์ นอกจากสีสันของดอกไม้แล้วที่นี่ยังมีแม่คะนิ้งให้ชมอีกด้วยและอีกจุดที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาดก็คือสถานีเกษตรหลวงอ่างขางที่มีแปลงปลูกไม้ดอกไม้ประดับมากมายรวมไปถึงสวนท้อสวนบ๊วยป่าซากุระป่าเมเปิ้ลและพระตำหนักอ่างขางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบดอกไม้และผลไม้เมืองเหนือต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาด ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะจะเป็นปีที่มีวันหยุดราชการน้อยที่สุดในรอบ สิบ ปีนะคะเพราะว่าทางรัฐบาลยังไม่ได้ประกาศวันหยุดพิเศษเพิ่มเติมเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาค่ะแต่ถ้าเรารู้จักวางแผนให้ดีก็จะสามารถใช้วันหยุดที่มีอยู่น้อยนิดให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมหาศาลทีเดียวนะคะวันนี้ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอก็เลยตัดสินใจที่จะรวบรวมและชี้ช่องทางการใช้วันหยุดให้คุ้มค่าให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
อ้างอิงจากวันหยุดตามประเพณีของสถาบันการเงินซึ่งประกาศโดยธนาคารแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีวันหยุดที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์รวม สิบสี่ วันด้วยกัน โดยแบ่งเป็นวันหยุดที่ตรงกับวันธรรมดารวม แปด วัน และวันหยุดชดเชยเนื่องจากวันสำคัญตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เพิ่มเติมอีก หก วันด้วยกันสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับสถาบันการเงินหรือธนาคารพาณิชย์ปีนี้คงต้องแสดงความเสียใจด้วย เพราะวันหยุดภาคครึ่งปีธนาคารคือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ตรงกับวันเสาร์และไม่ได้มีวันหยุดชดเชย ทำให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับเงินเงินทองทองคงไม่ได้หยุดกันตามธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติกันมา ส่วนคนที่มีแผนจะหยุดติดต่อกันหลายวันเพื่อเดินทางไปเที่ยวไกลๆ เรามีวันหยุดที่เรียกได้ว่าเป็นโบนัสมาฝากกัน เพราะถ้าลางานเพิ่มเพียงแค่ สี่ถึงห้า วัน ก็อาจจะได้หยุดยาวติดต่อกันสูงสุดถึง สิบสอง วันเลยทีเดียว วันหยุดยาวแรกคือในเดือนเมษายนที่มีวันหยุดประจำปี สาม วัน คือวันจักรีที่ หก เมษายน และเทศกาลใหญ่ประจำปีของคนไทยนั่นก็คือสงกรานต์ ในวันพฤหัสที่ สิบสาม และศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน ถ้าเราวางแผนออกแบบวันหยุดล่วงหน้า โดยหากลางานเพิ่มในวันศุกร์ที่ เจ็ด จันทร์ที่ สิบ และอังคารที่ สิบเอ็ด รวมไปถึงวันพุธที่ สิบสอง ก็จะพ่วงเอาวันหยุดเสาร์อาทิตย์หัวท้ายเข้ามาด้วย เท่ากับว่าลางานเพียง สี่ วันแต่ได้ประโยชน์สูงสุด เพราะจะได้หยุดต่อเนื่องกันถึง สิบเอ็ด วันเลยทีเดียว แต่ที่เรียกได้ว่าเป็น super big bonus วันหยุดก็คือในเดือนพฤษภาคมที่มีวันหยุดใกล้ๆกัน ในวันที่ หนึ่ง วันแรงงาน วันที่ ห้า วันฉัตรมงคล และวันที่ สิบ คือวันวิสาขบูชา วันหยุดชุดนี้ถ้าเราลางานเพิ่ม สาม วัน คืออังคารที่ สอง พุธที่ สาม และพฤหัสที่ สี่ ก็จะได้เสาร์อาทิตย์หัวท้ายรวมวันหยุดทั้งหมด เก้า วัน แต่ถ้าใจกล้ากว่านั้นลางานเพิ่มในวันจันทร์ที่ แปด และอังคารที่ เก้า พฤษภาคม ก็จะได้วันหยุดต่อเนื่องรวมถึง สิบสอง วันด้วยกัน ส่งท้ายกันด้วยวันหยุดในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี ที่มีวันหยุดสำคัญ สอง วันในช่วงต้นเดือนก็คือ ห้า ธันวาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ เก้า และวันหยุดชดเชยวันรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ถ้าลางานเพิ่ม สี่ วันคือวันจันทร์ที่ สี่ พุธที่ หก พฤหัสที่ เจ็ด และศุกร์ที่ แปด ก็จะได้วันหยุดยาวรวมเป็น สิบ วันด้วยกันอย่างไรก็ตามทางที่ดีก่อนจะลางานอย่าลืมปรึกษาหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานก่อนล่วงหน้า หรืออาจจะแบ่งช่วงวันลาให้ได้วันหยุดเท่าๆกัน ก็ถือเป็นการสร้างความเท่าเทียมกัน นับเป็นทางออกที่ไม่เลวสำหรับการทำงานอย่างสมานฉันท์และเป็นการใช้วันหยุดพักร้อนให้เต็มที่ ไม่ต้องเหลือทิ้งไปในแต่ละปีอย่างเปล่าประโยชน์ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน